เด็กผู้หญิงมาคนเดียวเพื่อมาตั้งแคมป์ในป่า เผยให้เห็นรูปร่างที่เซ็กซี่ ทันใดนั้นมีชายแปลกหน้าเดินมาจากข้างหลัง การปรากฏตัวของชายคนนั้นทำให้เสี่ยวเหมยตกใจ ชายคนนั้นถามว่าเธอมาตั้งแคมป์คนเดียวหรือเปล่า เสี่ยวเหมยพยักหน้าโดยไม่รู้ตัว เธอรู้สึกทันทีว่าพูดผิดไป เห็นชายคนนั้นแสดงสีหน้าลามก เธอรีบหยิบเสื้อคลุมมาปิดตัวเอง เธอที่กลัวรีบเข้าไปในเต็นท์ คิดในใจว่าชายคนนี้จะไม่ใช่คนร้ายใช่ไหม เปิดเต็นท์ดูว่าชายคนนั้นยังอยู่หรือเปล่า แต่ชายคนนั้นยังไม่ไปไหน แล้วยังหันมามองเธออีก เธอตกใจรีบดึงเต็นท์ปิดอีกครั้ง ทันใดนั้นโทรศัพท์ได้รับข้อความ ข้อความบอกว่ามีอาชญากรแหกคุกตอน5 โมงเย็น อาชญากรนั้นอันตรายมาก ได้ฆ่าสาวสวยไปแล้ว36 คน และได้หนีมาที่ภูเขานี้ เสี่ยวเหมยที่กลัวอยู่แล้วก็ยิ่งกลัวมากขึ้น เธอคิดในใจว่าอาจจะเป็นคนข้างนอกนั่นหรือเปล่า เธอดึงเต็นท์ออกอีกครั้ง ผู้ชายยังคงอยู่ข้างนอกจริงๆ ในใจของเสี่ยวเหมยมีคำถามมากมายว่าจะทำอย่างไรดี วินาทีถัดมา เสียงฝีเท้าดังขึ้น ผู้ชายเดินเข้ามาพร้อมกับขวาน เขาถามว่าเต็นท์ของเสี่ยวเหมยได้ยึดแน่นดีหรือยัง เสี่ยวเหมยบอกว่าเธอได้ยึดแน่นแล้ว แต่ผู้ชายบอกว่าข้างนอกลมแรง ยืนยันว่าจะช่วยยึดให้เสี่ยวเหมย ฟังเสียงค้อนจากข้างนอก เสี่ยวเหมยกลัวจนตัวสั่น ผู้ชายทุบเสร็จแล้วก็หันหลังเดินจากไป ใช้ขวานผ่าฟืนบางส่วน กลับจุดไฟย่างหมูสามชั้นตรงนั้น เสี่ยวเหมยทนไม่ไหวแล้ว ความกังวลนี้ คืนนี้จะนอนหลับได้อย่างไร รีบเก็บเต็นท์แล้วไป ผู้ชายถามว่าเธอจะไปแล้วหรือ เสี่ยวเหมยโกหกว่ามีแฟนมาหาแล้ว เสี่ยวเหมยเก็บของเสร็จแล้วเดินไปสองก้าว ก็ถูกผู้ชายเรียกไว้ เขาเดินเข้ามายื่นหมูสามชั้นให้เสี่ยวเหมย เขาบอกว่าการเดินทางตอนกลางคืนอันตรายมาก ให้เสี่ยวเหมยเติมพลัง เสี่ยวเหมยรีบปฏิเสธ แต่ท่าทีของผู้ชายคนนั้นแน่วแน่มาก ยังคงยื่นเนื้อไปที่ปากของเธอ ส่งสัญญาณให้เด็กผู้หญิงอ้าปากกว้าง เสี่ยวเหมยเห็นดังนั้นจึงต้องฝืนกิน เธอแค่อยากรีบออกไปจากที่นี่ หลังจากออกจากสายตาของผู้ชายคนนั้น เสี่ยวเหมยรีบคายเนื้อออกมา เธอรีบเดินลงเขาไป ทันใดนั้นมีเสียงดังมาจากข้างๆ เมื่อมองอย่างละเอียด เป็นผู้ชายลามกคนหนึ่ง ทำให้เธอตกใจจนกรีดร้อง เธอหันไปมองอีกครั้ง แต่กลับเป็นเพียงแพะตัวเล็กๆ ดูเหมือนว่าเธอจะตื่นเต้นเกินไป เธอเดินลงเขาต่อไป เห็นเด็กผู้หญิงสองคนเดินขึ้นเขามา หลังจากสอบถามพวกเธอก็มาตั้งแคมป์บนเขาเช่นกัน เธอคิดว่าเวลานี้ดึกแล้ว ลงเขาคนเดียวก็ไม่ปลอดภัย จึงเรียกพวกเธอไว้ บอกว่าอยากเข้าร่วมด้วย มีคนเพิ่มอีกสองคนคงจะไม่อันตรายแล้ว ทางนี้ ผู้ชายกำลังโกนหนวดอย่างมีความสุข พอหันกลับมาก็มีสาวสวยสามคนมา ผู้ชายเห็นดังนั้นก็โบกมือ พวกเธอเห็นหนุ่มหล่อก็มีความสุขมาก ไม่นานเสี่ยวเหมยก็เริ่มกางเต็นท์ ผู้ชายยิ้มเล็กน้อย แล้วหยิบมีดเล็กของตัวเองออกมาเล่น แต่สาวผมลอนใหญ่คนหนึ่งเห็นเหตุการณ์นี้ ต่อมาเสี่ยวเหมยเข้าเต็นท์คนเดียว ผู้หญิงสองคนเข้ามาคุยกับผู้ชาย สาวผมลอนใหญ่ยื่นมือถือให้เขาช่วยถ่ายรูป ผู้ชายปฏิเสธไม่ลง ช่วยถ่ายรูปให้หนึ่งใบ หลังจากถ่ายเสร็จผู้ชายกำลังจะไป แต่ถูกสาวผมลอนใหญ่เรียกไว้ เธอบอกว่าอยากถ่ายรูปให้ผู้ชายบ้าง แล้วก็ยื่นมือขอมือถือจากผู้ชาย ผู้ชายยิ้มเล็กน้อย แล้วส่งมือถือให้เธอ หลังจากถ่ายเสร็จ สาวคนนั้นคืนมือถือ แต่จงใจโยนลงในกองไฟ ผู้ชายหยิบมือถือขึ้นมาอย่างเจ็บใจ นี่ฉันเพิ่งซื้อ iPhone 15 Plus มาใหม่เอง ผู้หญิงพูดขอโทษอย่างเสแสร้ง แต่กลับหัวเราะเสียงดัง
질인가 봐요.
กลางดึก ผู้ชายถอนหายใจเกี่ยวกับโทรศัพท์ใหม่ที่เพิ่งซื้อมา ดื่มเหล้าคนเดียวอย่างเงียบๆ แต่มีเด็กผู้หญิงสองคนเดินเข้ามาหาเขา เด็กสาวผมทองหยิบมีดเล่มเล็กของผู้ชายแล้วโยนไปไกล แล้วยังดีใจจนกระโดดโลดเต้นอยู่กับที่ ผู้ชายเก็บกลับมาด้วยหน้าตาเศร้า ต่อมาเด็กผู้หญิงก็ขอมีดเล่มเล็กของผู้ชายมาเล่นอีก ผู้ชายปฏิเสธอย่างเด็ดขาด ไอโฟนใหม่ที่เพิ่งซื้อก็ถูกพวกเธอเผาเสียหาย ครั้งนี้ยังอยากทำลายมีดเล่มเล็กที่ฉันรักอีก แต่เด็กผู้หญิงยืนยันจะเอามีดเล่มเล็กของผู้ชาย ดังนั้นทั้งสองจึงทะเลาะกัน เด็กผู้หญิงจงใจโยนถุงขนมลงบนพื้น บอกว่าผู้ชายเหยียบขนมของเธอจนเสียหาย เสี่ยวเหมยได้ยินเสียงทะเลาะจึงออกมาจากเต็นท์ ผู้ชายทนไม่ไหวจริงๆ จึงผลักเด็กสาวผมทอง คาดไม่ถึงว่าผู้หญิงผมลอนหยิบขวานขึ้นมา แล้วฟันไปที่ขาของผู้ชายทันที ฉากนี้ทำให้เสี่ยวเหมยกรีดร้องออกมา ผู้ชายแค่ผลักผู้หญิงเบาๆ ผู้หญิงข้างๆหยิบขวานขึ้นมาฟันผู้ชาย ขวานนี้ฟันเข้าที่ต้นขาของผู้ชายโดยตรง ผู้หญิงผมลอนไม่รู้สึกผิดเลย ยังหัวเราะเยาะผู้ชายอยู่ตรงนั้น ทำให้ผู้ชายเจ็บจนร้องไห้ เสี่ยวเหมยเห็นดังนั้น รีบหยิบโทรศัพท์ออกมาเพื่อแจ้งตำรวจ ใครจะรู้ว่าผู้หญิงผมทองหันกลับมาแย่งโทรศัพท์ของเธอไป แล้ววางโทรศัพท์ของเธอบนไม้ เขายกขวานขึ้น เสี่ยวเหมยไม่กล้าขยับตัว จากนั้นผู้หญิงผมลอนฟันโทรศัพท์ของเสี่ยวเหมยจนพัง ผู้ชายข้างๆกลัวจนเกือบร้องไห้ และเสี่ยวเหมยก็โกรธสุดๆ เธอโผล่เข้าไปกดผู้หญิงผมลอนลงกับพื้นแล้วข่วน คิดว่าจะได้ระบายความโกรธ แต่กลับถูกผู้หญิงผมทองจับผมของเสี่ยวเหมย ไม่พูดไม่จาก็ตบหน้าเสี่ยวเหมยทันที เสี่ยวเหมยน่าสงสาร ทำได้แค่ก้มหน้าร้องไห้อยู่บนพื้น ในขณะนั้นเอง เธอเงยหน้าขึ้นมอง มีผู้หญิงอีกคนเดินเข้ามา เธอชื่อว่าอ้าวเจียเป็นพี่สาวของเด็กผู้หญิงสองคน หลังจากนั้น เธอให้ต้าป๋อล่างขอโทษผู้ชาย ผู้ชายโดนขวานฟันโดยไม่มีเหตุผล แน่นอนว่าไม่ยอมรับ จากนั้น อ้าวเจียยื่นยาแก้ปวดให้เขาขวดหนึ่ง ผู้ชายผลักออกด้วยความโกรธ ไม่ทำก็ไม่ตาย ต่อมาก็โดนซ้อมอีกครั้ง เสี่ยวเหมยทนดูไม่ได้ อยากออกมาห้ามพวกเขา ผลสุดท้ายก็โดนสาวผมทองจับผมโยนไปข้างๆ อ้าวเจียเดินเข้ามาพูดกับเสี่ยวเหมยว่า นั่งเงียบๆอย่าส่งเสียง ที่แท้อ้าวเจียกับผู้ชายก็เคยรู้จักกันตอนตั้งแคมป์ หลังจากมีความสัมพันธ์กับผู้ชายแล้วก็ถูกทิ้ง อ้าวเจียถามเด็กผู้หญิงว่าทำไมถึงมาตั้งแคมป์คนเดียว ยังแต่งหน้าและใส่กางเกงฉลาม สาวผมบลอนเดินเข้ามาพูดว่า คงไม่ใช่เพื่อยั่วยวนผู้ชายหรอกนะ พูดจบก็จะไปจูบเสี่ยวเหมย เสี่ยวเหมยไม่เคยคิดเลยว่า เธอเป็นเลสเบี้ยน ตบสาวผมบลอนไปหนึ่งที ตอนนั้นผู้ชายบอกว่าอยากเข้าห้องน้ำ สาวผมบลอนก็ใจดีมาก โยนแก้วกระดาษให้เขาใช้แก้ปัญหาตรงนั้น ผู้ชายไม่มีทางเลือก ต้องหยิบแก้วกระดาษแล้วหันไปอีกด้าน ขณะที่ผู้ชายกำลังปลดปล่อยอย่างสบายใจ สาวผมลอนใหญ่ก็วิ่งเข้ามาก่อเรื่องอีก ว้าว ไม้จิ้มฟันเล็กๆ เล็กจริงๆนะ คำพูดนี้ทำให้ผู้ชายโกรธมาก คุณจะพูดอะไรก็ได้ แต่ห้ามบอกว่าฉันเล็ก แก้วน้ำส้มปี8ซองในมือ สาดใส่พวกเธอทันที ดูปฏิกิริยาของผู้หญิงสองคน น่าจะโกรธมาก สุดท้ายก็โดนซ้อมอีกครั้ง พี่สาวอ้าวก็เดินเข้ามาร่วมด้วย เสี่ยวเหมยเห็นดังนั้น ไม่สนใจเต็นท์แล้ว หนีไปทันที แต่ขณะที่หนี กลับถูกพี่สาวอ้าวที่ระวังตัวจับได้ ดังนั้นพวกเขาจึงส่งคลื่นใหญ่ตามรอยเสี่ยวเหมย พวกเขาฉลาด จงใจทำเสียงเพื่อขู่เสี่ยวเหมย ผู้ชายทางนี้ถูกพี่สาวมัดไว้ เขาหยิบโทรศัพท์ออกมาถ่ายวิดีโอ บังคับให้ผู้ชายยอมรับว่าเขาเป็นคนที่ทำร้ายผู้หญิงสวย 36 คนก่อนหน้านี้ ผู้ร้ายที่หนีมาที่ภูเขานี้ แต่ผู้ชายแค่ทิ้งเธอไป ไม่ได้ก่ออาชญากรรมเลย นี่ไม่ใช่การใส่ร้ายหรือ แต่เมื่อเผชิญกับการขู่ฆ่า ก็ยังคงบันทึกวิดีโอสารภาพ หลังจากบันทึกเสร็จ พี่สาวเหมือนกลายเป็นคนละคน ขึ้นไปบีบคอผู้ชายอย่างแรง วันถัดมา เสี่ยวเหมยก็ถูกพวกสาวผมทองจับกลับมา พวกเขามัดเสี่ยวเหมยและผู้ชายไว้ที่พื้น หลังจากผ่านคืนที่วุ่นวาย คลื่นใหญ่หมดความอดทนแล้ว เขาหยิบลูกดอกที่พื้นขึ้นมา ขว้างไป โอ้พระเจ้า มีดนี้แทงเข้าที่ตาผู้ชาย ชายหญิงที่ตั้งแคมป์คนเดียว ถูกผู้หญิง3คนมัดไว้ จู่ๆก็มีมีดบินมาจากข้างๆ แทงเข้าไปในตาผู้ชายโดยตรง แต่ทั้ง3คนยังคงกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างไม่สนใจอะไรผู้หลบหนี เพราะผู้หลบหนีคนนั้นได้ทำร้ายผู้หญิงสวยไปแล้ว36คน พวกเขาคิดว่าผู้ชายที่อยู่ตรงหน้านี้คือผู้หลบหนีคนนั้น เสี่ยวเหมยคิดว่าฉันแค่ขึ้นเขามาตั้งแคมป์ ฉันบริสุทธิ์นัก ไม่นาน ทั้ง3คนที่กินอิ่มแล้วก็วิ่งขึ้นเขาไปเข้าห้องน้ำ เสี่ยวเหมยฉวยโอกาสกระโดดไป ใช้เก้าอี้แก้เชือกออก จากนั้นเขาก็เข้ามาตรวจสอบ พบว่าผู้ชายยังมีชีวิตอยู่ เขาให้เสี่ยวเหมยลงเขาไปขอความช่วยเหลือ ไม่ต้องสนใจเขา ตัวเองก็คลานเข้าไปในเต็นท์เตรียมดึงมีดออกด้วยมือเปล่า เสี่ยวเหมยฟังคำพูดของผู้ชาย รีบวิ่งลงเขาไป ทันใดนั้นเขาก็หยุดเดิน รู้สึกว่ามีคนอยู่ข้างหลัง เธอเดินไปไม่กี่ก้าวก็เดินไม่ไหวแล้ว จึงหาก้อนหินนั่งพัก ทันใดนั้น เธอได้ยินเสียงอะไรบางอย่างในพุ่มหญ้า มองไปรอบๆแต่ไม่พบอะไร ขณะที่เขาถอนหายใจด้วยความโล่งอก หันหัวไปก็เห็นชายคนหนึ่งสวมชุดนักโทษ ปรากฏตัวต่อหน้าเธอ เสี่ยวเหมยถึงได้รู้ว่าเขาคือผู้หลบหนีตัวจริง เมื่อเห็นเสี่ยวเหมยที่งดงามดั่งดอกไม้ ชายคนนั้นมีท่าทางลามก แล้วก็พุ่งเข้าหาเสี่ยวเหมยทันที โชคดีที่เสี่ยวเหมยไม่ประมาท เธอหลบได้ หลบชายคนนั้นได้สำเร็จ เสี่ยวเหมยวิ่งลงไปที่เชิงเขา แต่ชายคนนั้นยังคงไล่ตามไม่หยุด เธอที่บาดเจ็บวิ่งหนีผู้หลบหนีไม่ทัน สิ่งที่ทำให้เด็กสาวหมดหวังยิ่งกว่านั้นคือ ประตูเหล็กบานหนึ่งขวางทางเธอ เธอพยายามปีนขึ้นไป แต่เท้าของเธอได้รับบาดเจ็บแล้ว ล้มลงมาทันที ตอนนั้นนักโทษก็มาถึงแล้ว เมื่อเห็นเสี่ยวเหมยที่สวยงามขนาดนี้ นักโทษกลืนน้ำลายหลายครั้ง ในช่วงเวลาวิกฤต เสียงรถยนต์ดังขึ้น ทำให้นักโทษตกใจหนีไป ที่แท้พี่อ้าพบว่าเสี่ยวเหมยหนีไป จึงขับรถตามมา หลังจากนั้นเธอก็ล้างสมองให้เสี่ยวเหมยอย่างต่อเนื่อง บอกว่าผู้ชายในโลกนี้ไม่มีใครดีสักคน ทางนี้ ผู้ชายเป็นลมล้มลงกับพื้นเพราะดึงมีดออก สาวผมทองใส่ผู้ชายลงในถุงนอน แล้วลากไปที่ชายหาด ใส่หินเต็มถุง คิดจะโยนเขาลงทะเลให้ฉลามกิน ตอนนั้นมีหินก้อนหนึ่งถูกโยนลงน้ำ เด็กผู้หญิงหันกลับมา นักโทษคนนั้นปรากฏตัวขึ้น ผู้หญิงสองคนเพิ่งจะรู้ตัว ว่าคนในถุงนอนไม่ใช่นักโทษตัวจริง ทางนี้พี่สาวพาเสี่ยวลงจากภูเขา เขาหยิบนามบัตรออกมาเชิญเสี่ยวเหมยให้เข้าร่วมองค์กรของพวกเขา เพื่อลงโทษผู้ชายที่ก่ออาชญากรรม เสี่ยวเหมยรับนามบัตร บอกว่าพวกเขาทั้งหมดเป็นบ้า คำพูดนี้ทำให้พี่สาวโกรธ ด่าทอและเตรียมจะสั่งสอนเขา ในขณะเดียวกัน นักโทษทางนี้ก็พุ่งเข้าหาผู้หญิงสองคน ครั้งนี้เขาฉลาดขึ้น มือถือขวาน เด็กผู้หญิงสองคนไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ถูกล้มลงกับพื้นในพริบตา เสี่ยวเหมยกับพี่สาวอ้าวก็กำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือด ส่วนทางด้านนักโทษการต่อสู้ยิ่งรุนแรงขึ้น ผู้หญิงสองคนถูกเขาล้มลงกับพื้น จากนั้นเขาก็โจมตีพวกเธออย่างบ้าคลั่ง ในขณะนั้น ชายที่บาดเจ็บตื่นขึ้นมา เห็นสาวผมบลอนด์ถูกทำร้าย เขาหยิบมีดสั้นออกมา ในขณะเดียวกัน เสี่ยวเหมยก็สู้พี่สาวอ้าวไม่ได้เลย ถูกเธอบีบคออย่างแรง เสี่ยวเหมยคว้าหินข้างๆ ทุบเขาล้มลง ทางนี้ นักโทษถูกชายคนนั้นแทงที่ท้ายทอย นักโทษเสียหลัก กลิ้งลงไปในทะเล น่าขันคือ เด็กผู้หญิงสองคนกลับถูกช่วย โดยชายที่ทำร้ายพวกเธอ ขณะที่เสี่ยวเหมยกำลังจะจากไป พี่สาวอ้าวก็ดึงขาเธอไว้ เด็กผู้หญิงก็ไม่ยอมให้เขา เตรียมจะโจมตีเธออีกครั้ง ในที่สุดเขาก็ยอมแพ้ ในตอนท้ายของภาพยนตร์ เสี่ยวเหมยขี่สกูตเตอร์ไฟฟ้ากลับบ้าน เวอร์ชั่นเต็ม